ระหว่างปริมาณการทำงานของรถขยะกับ ปริมาณขยะนี้
จังหวัดเลยเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่ประสบกับปัญหาขยะล้นเมือง และมีแนวโน้มที่ปริมาณขยะ จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากจังหวัดเลยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวหลักของประเทศไทย ซึ่ง มีปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้นเฉลี่ย วันละ
เป็นประธาน ในพิธีเปิดตัวโครงการ สนับสนุนเสริมสร้างสมรรถนะใสไร้มลพิษ ก่อนอื่นนั้นนะครับต้องขอนำกราบเรียนจังหวัดเลยของเรานั้น ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีประชากรของเรานั้นเพียง 670,000 กว่าคน แต่ระยะหลังๆ 3-4 ปีที่ผ่านมา จังหวัดเลยของเรานั้นนะครับมีการพัฒนาในเรื่องแหล่งท่องเที่ยว มีศักยภาพดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยว นะครับจากปรากฏการณ์จากสถิติที่ การท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนั้นได้รายงานว่าแต่ละปีเริ่มตั้งแต่ 3 ปีที่ผ่านมาและมาถึงปัจจุบันในเรื่องการกำจัดเรื่องขยะเรื่องมูลฝอยต่างๆดังที่ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับได้รายงานแล้วก็ได้มีการจัดสัมมนาในวันนี้เพื่อเป็นองค์ความรู้กับพวกท่านทั้งหลายถือว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในแต่ละเทศบาลในแต่ละตำบลซึ่งจะต้องมีการเชื่อมโยงกันว่าทำอย่างไรที่เราเองจะได้หางบประมาณมาในการดูแลตรงนี้ซึ่งผมเองอยากจะกราบเรียนนะครับว่าตรงนี้นะครับผมเองได้สั่งการได้ย้ำนะครับว่าจังหวัดเลยของผมนั้นถือว่าเป็นผู้แทนอยู่ตรงนี้นะครับเราเอง